Well, you will learn from me a trivial matter. He shall serve me well. อุ้ยโวยเชี่ยเชียช่ยเชียช่ยเชี่ยมึงยิงปืนสักกูพวอกอเราพร้อมใช่ไหมพร้อมช่วยยูริหรือเปล่าเรามาเรามามาเลยมาถล่มฐานมันเอารถทุกคันคุนยนทุกตัว มาช่วยยูล,ยมลยิมาเลยมาเลยอ่าข้าจะชนะข้า กับทานกับทานหม่มอมกแลวเลอท่าน <c oughs> <c oughs> มึงมึงเหลือจะสร้างเลยเด้อ <c oughs> We wish the way, Leo, Leo, Leo. <laughs> <laughs> under, under the under the way, the the way, the way, คุยไอ้คุยไอ้คยช่ยยยยยเลยมาเครื่องไปลบใช่ไหมมึงมามึงมาทิ้งระเบิดเลย อาเครื่องบินลบมาทิ้งระเบิดทิ้งระเบิดโอ้โหมาเลยทิ้งระเบิดย่าระเบิดมาลงมาแล้วระเบิดลงแล้วระเบิดลงแล้วระเบิดเลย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  ฮาเมลิเซียคนพร้อมไหมจะสู้อะสู้มันสู้สู้ส

มาเลยเจ้าที่รักมาเลยมันลุ่มฐานมันมามาเลยมาลถลมฐานนี่่ัน 哦、好好。 ทิงท้งระเบิดทิ้งระเบิดทิ้งเลยท,ทิงท้งเลยทิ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  <S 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 uh ้งท voilà ิ้งระเบิดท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 ิ้งระเบิดไซมันทิ้งระเบิดไซมันคงสสยวิดีโอนี้คงจะอัพนานแน่ๆนะครับท่าน